สวัสดีครับ พบกับหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องโครงสร้างภาษาโปรแกรมนะครับผม อี พี ที่สองนะครับอ่า อี พี เรื่องของเกี่ยวกับส่วนหัวและฟังก์ชันนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะส่วนหัวคืออะไรนะครับ ส่วนหัวหรือ heading นะครับเป็นส่วนที่อยู่บนสุดของโปรแกรมนะครับอ่าก็คือถ้านะครับอ่าโปรแกรมเราเป็นแบบนี้นะครับ หน้าโปรแกรมเราเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน heading คือส่วนนี้ครับคือส่วนหัวนะครับอ่าส่วนหัวตรงนี้นะครับ มันเป็นส่วนที่ใช้สำหรับอ่าใช้ใช้คำว่าอ่าเรียกใช้นะครับอ่า library เนาะอ่าแล้วก็ใช้ในการกำหนดค่าต่างๆนะครับผมอ่าโดยนะครับผมอ่าคำสั่งที่ใช้ในการอ่าเรียกใช้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นอ่า sharp เนาะอ่าตัวนี้เราเรียก sharp เนาะ include นะครับผม standard input output นะครับหรือ stdio นะครับ .h นะครับอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นการเรียกใช้อ่าเขาเรียกว่าเป็นอ่าเรียกใช้คำสั่งนะครับอ่าตัว scanf และ printf เนี่ยนะครับตัว printf scanf ตัวนี้นะครับก็คือจะใช้คำสั่งนี้ในการเรียกใช้ library ตัวพวกนี้นะครับอ่าถ้าเกิดไม่มีคำสั่งนี้นะครับก็จะไม่สามารถอ่าใช้คำอ่าเขาเรียกว่าจะไม่สามารถใช้นะครับผม printf และ scanf ได้เนาะอ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คืออ่า define อ่า define นะครับตัวนี้จะใช้สำหรับการกำหนดค่า เช่นผมกำหนดค่า pi นะครับหรือค่า pi เนี่ยเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับเวลาเราคำนวณนะครับค่า p ค่า pi เนี่ยก็จะเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับซึ่งมันจะเอาไว้ใช้ในการกำหนดนะครับผมอ่าโดย <coughs> นะครับไอตัวเขาเรียกว่าคำสั่งนะครับมาให้ให้นักเรียนจำไว้ตรงที่ว่าคำสั่งไอที่ขึ้นด้วยไอตัว sharp นะครับตัว sharp ตัวเนี้ยนะครับอ่าเขาเรียกมันว่าอ่า processor directive อ่า directive นะครับผมซึ่งมันก็เป็นเสมือนคำสั่งที่อ่า compile อ่า compiler เนี่ยจะจัดการก่อนนะครับผมแปลเป็นโปรแกรมจริงนะครับอืมแล้วคราวนี้นะครับฟังก์ชันคืออะไรนะครับอ่าอันนี้เรารู้จัก heading แล้วเนาะคราวนี้เรารู้จักฟังก์ชันนิดหนึ่งนะครับผมฟังก์ชันนะครับมันคือชุดคำสั่งนะครับที่รวบรวมไว้นะครับที่ใช้ในการทำงานเฉพาะภาษา C นะครับผมก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งโปรแกรมจะมีฟังก์ชันนะครับอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับหรือจะมีมากกว่า หนึ่ง ตัวก็ได้นะครับผมซึ่งฟังก์ชันเนี่ยจะช่วยให้โปรแกรมเนี่ยดูเป็นระบบมากขึ้นนะครับแล้วก็มันจะช่วยให้ง่ายต่อการปรับปรุงนะครับผมเช่นถ้าเป็น <coughs> เนี่ยครับฟังก์ชันตัวนี้นะครับฟังก์ชันมาตรฐานแล้วกันนะครับยกตัวอย่างมาให้ดูเห็นไหมฟังก์ชันมาตรฐานเนี่ยอย่างที่ครูอธิบายไปว่า include เนี่ยนะครับ include std อ่า stdio dot h เนี่ยนะครับ มันจะทำหน้าที่ในการเรียกใช้ไฟล์พวกอ่าที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเป็นใช้ไฟล์ทั่วไปนะครับ พวก printf scanf นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นอ่า include นะครับอ่า conio นะครับ conio dot h เนี่ยนะครับ มันก็จะเรียกใช้ไฟล์งานนะครับอ่าที่เป็นไฟล์งานเกี่ยวกับพวกอ่า conio นะครับ ก็คือจะเป็นคำเขาเรียกว่าจะเป็นคำสั่งรับแสดงผลเพิ่มเติมนะครับ หรือนะครับจะเป็นอ่า include string นะครับอ่าตัวนี้ .h ตัวนี้นะครับ มันก็จะใช้สำหรับงานที่เกี่ยวกับข้อความอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะสรุปเลยได้ว่า <coughs> โครงสร้างนะครับของโปรแกรมนะครับผมในส่วนหัวเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นส่วนที่ อยู่บนสุดนะครับ เป็นส่วนที่ใช้สำหรับการเรียกใช้ library และกำหนดนะครับผม ค่าคงที่ให้กับโปรแกรมของเรานะครับผมอ่ะเดี๋ยวนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของอ่าส่วนที่สองก็คือส่วนตัวแปรแบบ global นะครับ เดี๋ยวต่อ อี พี หน้าเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้เอาไว้แค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ